น้องเกลหนูน้อยดีดอูคูเลเล่เวทีดังล่าสุดเข้าเป็นเฟรชชี่ปี 1แล้ว เรียกว่าวันเวลาเดินเร็วมากๆจากหนูน้อยดีดอูคูเลเล่บนเวที Thailand Got Talent SS2 ในวันนั้นเผลอแป๊บเดียวน้องเกลโสภิชาอังควัยมงคล ก็กลายเป็นเฟรชชี่ปี 1จากรั้ววิทยาลัยวิทยาศาสตร์ศรีสว่างวัฒนแพทยศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้ว ปัจจุบันน้องเกลโตเป็นสาววัย 17 ปีและกำลังจะเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีด้านแพทยศาสตร์เดินตามรอยพี่ชายที่เรียนด้านแพทย์เหมือนกันล่าสุดน้องเกลได้โพสต์ภาพในลุคชุดนักศึกษาน้องใหม่พร้อมระบุข้อความ New Chapter University เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกลโซฟิจักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพทยศาสตร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม PSC เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Med Student